โอ้แบบนี้อาร์เซนอลสะดุ้งหรือเปล่าครับมาดริดส่งแมวมองตามฟอร์มของดาวแมนนะครับ มีรายงานล่าสุดจากเดลิเมลครับ บอกว่าตอนนั้นของเรอัลมาดริดครับได้ส่งแมวมองไปตามดูฟอร์มของแม็กซ์ดาวแมนครับดาวรุ่งอนาคตไกลของอาร์เซนอลในระหว่างเดินทางไปรับใช้ให้กับทีมชาติอังกฤษนะ แต่รายงานก็บอกว่ากองกลางตัวรุกรายนี้ทำเอาบรรดาแมวมองของราชานุขาวมาดริดเนี่ยรู้สึกตื่นตามากๆครับหลังได้เห็นกับตาตัวเองครับในระหว่างการลงสนามให้กับทีมเยาวชนของสิงโตคำรามอังกฤษในเดือนกันยายนเห็นแล้วสะพรึงตาเลยนะว่าฟอร์มไอ้หนูคนนี้มันโดดเด่น และมีการเล่ากันว่าทีมแมวมองถูกส่งตัวมาเฝ้าดูฝีเท้าของดาวแมนอีกครั้งในช่วงเบรกเดือนตุลาคมโดยทีม ยู สิบเก้า กำลังฝึกซ้อมอยู่ที่มาเบย่านะครับ อังกฤษเอาชนะเบลเยียมไป สี่หนึ่ง ที่สเปนเมื่อวันเสาร์โดยแม็กดาวแมนครับลงเป็นตัวสำรองในครึ่งหลังและมีกำหนดลงสนามพบกับเวลส์ในวันอังคารคือวันพรุ่งนี้นะครับ ยังไม่ชัดเจนว่าเรอัลมาดริดเนี่ยจะจริงจังมากน้อยขนาดไหนกับการคว้าแข้งวัยรุ่นที่ปัจจุบันเนี่ย ยังอยู่ในสัญญาทุนการศึกษาและยังไม่สามารถเซ็นสัญญาอาชีพได้ จนกว่าเขาจะมีอายุครบ สิบเจ็ด ปีในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบหก นะครับ อาร์เซนอลนะครับจะทุ่มเทอย่างเต็มที่ที่จะรักษาตัวดาวรุ่งของพวกเขาเอาไว้อย่างไม่ต้องสงสัยหลังจากที่ก่อนหน้านี้ครับประสบความสำเร็จในการชนะใจวิลเลียมซิลิบาที่เรอัลมาดริดต้องการตัวก็ต่อสัญญาใหม่เรียบร้อยนะครับตอนนี้กลายเป็นว่าราชาชุดขาวเรอัลมาดริดส่งแมวมองตามดูฟอร์มของแม็กซ์ดาวแมนนะครับ โอ้โหก็ถือว่าน่าสนใจพอสมควรนะนักเตะรายนี้ก็ถือว่าอนาคตไกลแน่นอนฟอร์มตอนนี้สวยหรู บอกเลยว่าสวยหรูมากๆนะครับรอติดตามในระยะยาวนะครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะรั้งได้ไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ เล่นในทุนการศึกษาอยู่นะครับไม่ใช่ว่ามีสัญญาอาชีพนะครับอายุยังน้อยเดี๋ยวรอก้าวกระโดดขึ้นมาก่อนนะครับเนาะ เตะตาทุกครั้งเลยนะครับฉะนั้นของซินาดินซีดานนะครับยอมรับว่าตอนนี้ชอบยาเมามากที่สุดนะครับ ล่าสุดครับทางด้านของซิซูครับซินาดินซีดานครับตำนานทีมชาติฝรั่งเศสเนาะยอมรับว่าตอนนี้แข้งไข่นุ้ยอย่างลามิยาเมาปีกของบาร์ซ่าครับคือนักเตะที่ทำให้เขาประทับใจมากที่สุด ยาเมาพ่ายแพ้อุสมานเดเบเล่ซูเปอร์สตาร์ของเปเชในการคว้าบัลลงดอร์ในปีล่าสุดนะครับก็คือปีนี้ อย่างไรก็ตามครับผลงานของเขาก็เตะตาตำนานอย่างซิซูนะครับ เมื่อซิซูถูกถามว่าชื่นชอบนักเตะคนไหนเป็นพิเศษครับซีดานก็บอกว่า นักเตะคนไหนที่ผมชอบนะหรอ เอาจากตำแหน่งของพวกเขาในสนามมีนักเตะคนหนึ่งที่ผมประทับใจทุกครั้งที่เขาสัมผัสบอลนั่นก็คือยาเมา ในแชมเปี้ยนลีกเกมที่เจอกับอินเตอร์มิลานเมื่อฤดูกาลก่อนในซานซิโร่เขาทำทุกอย่างด้วยตัวเองจากนั้นคุณก็คิดถึงวิตินยากับเนเวสพวกเขาไม่เคยเสียบอลเลยนะนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจของเซนาดีนซีดานนะครับยอมรับว่าตอนนี้ชอบแข้งไข่นุ้ยอย่างลามินยามาว่าเล่นทีไรเนี่ย ฟอร์มเตะตาทุกครั้งเลยมี มีออร่ามีสปอตไลท์ส่องเวลาลงเล่นอยู่ในสนามนะครับ วิธีการเล่นการเลี้ยงบอลการเฉิดฉายลีลาการเล่นอะไรต่างๆเนี่ยมันโดดเด่นมันดูสะพรึงตาไปหมดนะครับทำอะไรก็ดูดีมีความสุขนะเห็นแล้วก็เออมันเพลินตานะดูยาวๆนะครับ โอ้โหฟอร์มห่วยครับมีรายงานบอกว่าเลทเกมครับล่าสุดไล่ราฟาเอลเลอาพ้นแคมป์ฝอยทองโปรตุเกสนะครับ ล่าสุดครับสื่ออย่างอาโบล่าครับสื่อแดนโปรตุเกสนะครับรายงานบอกว่าราฟาเอลเลอากองหน้าคนดังครับเก็บของออกจากแคมป์ทีมชาติโปรตุเกสไปแล้วครับหลังทำผลงานไม่น่าประทับใจ หัวหอกจากเอซีมิลานอย่างราฟาเอลเลอานะไม่ได้ซ้อมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับเนื่องจากฟอร์มห่วยไม่เข้าตาของโรเบโตมาร์ติเนสกุนซือของทีมชาติโปรตุเกส ที่ตัดสินใจส่งเขากลับไปที่เอซีมิลานทันทีนะครับ ต้องรอติดตามนะ ฤดูกาลนี้ครับราฟาเอลเลอาเนี่ยยังไม่ได้ลงเล่นเต็มเกมให้กับทางด้านเอซีมิลานเลยแม้แต่นัดเดียวได้ลงสนามเป็นเพียงสำรองในสองเกมล่าสุด โรเบโตมาร์ติเนสครับไม่ประทับใจฟอร์มการเล่นของราฟาเอลเลอาในเกมชนะไอร์แลนด์ในศึกฟุตบอลโลกสองพันยี่สิบหกรอบคัดเลือกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งเขาลงเล่นในนาทีที่หกสิบเอ็ด ฝอยทองโปรตุเกสครับจะลงสนามพบกับฮังการีอีกนัดหนึ่งในเกมฟุตบอลโลกสองพันยี่สิบหกรอบคัดเลือกในคืนวันพรุ่งนี้ก็คือวันอังคารนะครับ โอ้ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับโดนไล่ออกเลยนะออกจากแคมป์ กลับไปที่เอซีมิลานสำหรับราฟาเอลเลอาเพราะว่าฟอร์มห่วยนะครับโอ้โห สื่อใน บ้านตัวเองครับสื่อท้องถิ่นนะครับรายงานล่าสุดนะครับ ก็รอติดตามสถานการณ์หลังจากนี้ว่าจะมี reaction ตอบกลับมายังไงบ้างนะครับสำหรับประเด็นของราฟาเอลเลอาเนาะ ก็ถือว่าปีที่แล้วโดดเด่นอยู่นะ มีความมุ่งมั่นในการเล่นครับแต่โดนอาการบาดเจ็บเล่นงานก็ เราทุ่มระทวยอยู่นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ก็โดนวิพากษ์วิจารณ์อยู่เป็นบางครั้ง รู้ดีกว่าตรูอีกนะครับโอ้โหอีบูครับล่าสุดทางด้านโกนาเต้โวยสื่อนั่งเทียนเขียนข่าวยืดสัญญาลิเวอร์พูลนะครับไม่รู้อย่าพูดเยอะดีกว่าอิบราฮิมาโกนาเต้กองหลังของลิเวอร์พูลเนาะออกมาสวนสื่อที่รายงานสถานการณ์การเจรจาต่อสัญญาของเขารวมถึงความเชื่อมโยงกับมาดริดว่าไม่เป็นความจริงเลยเขารู้เยอะกว่า เมื่อเดือนก่อนครับมีรายงานบอกว่าหงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยได้พยายามยื่นข้อเสนอต่อสัญญากับเซนเตอร์น้ำหอมรายนี้อีกครั้งท่ามกลางกระแสข่าวว่าเรอัลมาดริดเนี่ยอยากได้ตัวเขาไปร่วมงานแบบไม่มีค่าตัวในตลาดซัมเมอร์หน้าสองพันยี่สิบหก เมื่อถูกถามเรื่องดังกล่าวครับอิบราฮิมาโกนาเต้ก็บอกว่า คุณรู้ไหมผมอยากจะพูดอย่างผมผมอยากจะพูดอยู่อย่างนะทุกอย่างที่เราเห็นในสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยมันปลอมทั้งหมด ผมไม่ได้ร้องขออะไรจากสโมสรเลยพวกเขายื่นข้อเสนอมาให้ผมและผมก็ตอบบางอย่างกลับไปให้พวกเขามันก็เท่านั้นเอง ส่วนที่เหลือพวกเขาลืออะไรเนี่ยผมอยากจะรอจนถึงท้ายที่สุดไอ้ที่ว่าผมอยากได้นั่นอยากได้นี่มันปลอมเท่านั้น และขนาดสื่อเจ้าดังเคยพูดเมื่อเดือนพฤศจิกายนว่าผมใกล้จะต่อสัญญาแล้วผมก็แบบว่าอ่าพวกเขามีข้อมูลมากกว่าตัวผมซะอีกนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่อีบูนะครับทางด้านของ อิบราฮิมาโกนาเต้ได้ออกมาโวยครับโวยสื่อนั่งเทียนเขียนข่าวบอกว่ายืดสัญญาแล้วอย่างนั้นอย่างนี้บอกว่าโอเคสัญญาใหม่กับลิเวอร์พูล บอกว่าผมจะไปมาดริดอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่มีใครรู้ดีกว่าตัวเขาเองนะครับเขาบอกว่ารู้ดีกว่าตรูอีกนะฮะสำหรับอิบูครับอิบราฮิมาโกนาเต้ก็รอดูหลังจากนี้แล้วกันนะว่าจะสุดท้ายแล้วจะต่อสัญญาใหม่กับหงแดงลิเวอร์พูลหรือว่าจะย้ายออกนะครับโอ้โหถ้าย้ายก็ย้ายฟรีในตลาดซัมเมอร์หน้า สองพันยี่สิบหก ถ้าหากว่าสุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลรั้งตัวไว้ไม่ได้นะครับรอติดตามได้เลยสถานการณ์ของอิบราฮิมาโกนาเต้ครับ